สวัสดีครับแฟนมวยทั่วประเทศนะครับพบกับผม ป.หนุ่ยเมืองบั้งไฟนะครับเป็นประจำนะครับวันนี้ก็ตรงวันศุกร์ที่ 27 มกราคม คศ 2023 จัดไปอย่าให้เสียนะครับกับศึกมวยมันวันศุกร์ประจำวันนี้นะครับจัดโดยโปรโมเตอร์เสี่ยโบ๊ทณัฐเดชวชิระรัตนวงศ์นะครับมวยเริ่มทำการแข่งขันก็เวลา 18.00 น.เป็นต้นไปนะครับช่อง 2 4U ยิงสดถึงบ้านท่านในช่วงแรกนะครับส่วนช่วงที่2นะครับก็จะถ่ายทอดสดทางเพจมวยเด็ด789ในเวลา 20.30 น.เป็นต้นไปนะครับก่อนอื่นต้องขอขอบคุณผู้ให้การสนับสนุนหลักในรายการนะครับนั่นก็คือมวยพักยก168นะครับฝากไว้ด้วยนะครับสำหรับคนที่กำลังมองหาที่ลุ้นที่เชียร์ดีๆนะครับขอแนะนำเลยครับที่พักยก168มวยพักยกระบบออโต้นะครับเปิดราคาเดียวกับสนามมวยนะครับมีครบหมดทุกเกมกีฬามวยเดี่ยวมวยสเต็ปมวยพักยกออกตัวได้ตลอดนะครับการเงินมั่นคงฝากถอนไวผมการันตีนะครับพิเศษสุดสมัครวันนี้นะครับเข้ากลุ่มฟังมวยหูฟรีพร้อมรับเสื้อสุดสวยนะครับอย่างที่ผมใส่อยู่นะครับไปเลยนะครับฟรีๆ1ตัวนะครับแถมร่วมกิจกรรมทายผลมวยสเต็ปลุ้นรับอีก 10,000 บาททุกสัปดาห์นะครับกดสมัครทักถามรายละเอียดได้ที่ลิงก์ด้านล่างนะครับคอมเมนต์ด้านล่างนี้เลยนะครับ ป.หนุ่ยเมืองบั้งไฟการันตีแล้วก็เป็นมวยพักยกระบบใหม่มั่นคงปลอดภัยครับถือว่า168นี่มาแรงที่สุดนะครับมวยพักยก168นะครับก่อนอื่นต้องขอขอบคุณอีกหนึ่งผู้ให้การสนับสนุนนะครับนั่นก็คือยาสีฟันสมุนไพรไทยไผ่นะครับเป็นยาสีฟันที่สกัดจากสารธรรมชาติ9ชนิดนะครับไม่ขมไม่ฝาดให้ความรู้สึกที่แตกต่างขจัดคราบฟันเหลืองได้อย่างลงตัวนะครับต้องยกให้ยาสีฟันสมุนไพรไทยไผ่นะครับมีวางจำหน่ายแล้ววันนี้ทั่วประเทศตามร้านสะดวกซื้อทั่วไปจัดซื้อจัดหากันได้นะครับไปดูคู่ที่1ในรายการนะครับศึกมวยมันวันศุกร์ประจำวันนี้เลยนะครับเป็นการพบกันระหว่างทางด้านต่อศักดิ์รถสวยจ่าเจตสายผิวหรือสอพวงทองนะครับนักชกจากจังหวัดบุรีรัมย์ซ้อมที่ค่ายสอพวงทองวันนี้เจอทางด้านภูผาต้า 1000% หรือสิงห์เหนืออขำอินหรือ สิทธินายกพันศักดิ์นะครับ นักชกจากเชียงใหม่นะครับซ้อมที่ค่ายสิทธินายกพันศักดิ์หรือวออุรชานะครับบวกวออุรชาวันนี้ชกกันในพิกัด102 ปอนด์นะครับเมื่อเช้านี้ทางด้านต่อศักดิ์รถสวยจ่าเจตสายผิวนะครับชั่งน้ำหนักได้ 102.4 ลดไป 0.4 ส่วนทางด้าน ภูผาต้า 1000% นะครับชั่งน้ำหนักได้ 102.9 ลดไป 0.9 ครับนี่คือการชั่งน้ำหนักเมื่อเช้านี้ของทั้งคู่ที่เวทีมวยนานาชาติรังสิตนะครับสำหรับสไตล์การชกของน่านภูผาต้า 1000% นะครับก็เป็นมวยเข่าเปิดเกมเตะขาต่อยหมัดล็อกไงเหนียวแน่นรัดตีเหนียวแน่นบู๊ดุดันใจเกินร้อยนะครับหัวใจใหญ่กว่าตับนะครับศอกอันตรายนี่คือสไตล์การชกของทางด้านภูผาต้า 1000% นะครับ สำหรับสไตล์การชกของน่านต่อศักดิ์รถสวยจ่าเจตสายผิวนะครับเป็นมวยซ้ายสูงยาวเข่าแหลมเตะซ้ายต่อยซ้ายปั้มตีแข็งแกร่งแข็งแรงขวางหน้าดันแทงครับนี่คือสไตล์การชกของน่านต่อศักดิ์รถสวยจ่าเจตสายผิวนะครับสำหรับฟอร์มหลังของน่านต่อศักดิ์นะครับก็ไปแพ้คะแนนทางด้านเก่งลบป.1 เดียวเมื่อวันที่15 ธันวาคม 2565 ที่จังหวัดบุรีรัมย์แล้วก็ไฟล่าสุดนะครับชนะคะแนนทางด้านเดินชนเล็กเกียรติทัพไทยเมื่อวันที่5 มกราคม 2566 ที่จังหวัดศรีสะเกษนี่คือฟอร์มหลังของน่านต่อศักดิ์รถสวยจ่าเจตสายผิวนะครับเดี๋ยวเราไปดูฟอร์มหลังของทางด้านภูผาต้า 1,000% กันบ้างนะครับก็ชนะคะแนนทางด้านเพชรน้ำหนึ่งโชติบางแสนเมื่อวันที่8 พฤศจิกายน 2565 ที่เวทีมวยรังสิตแล้วก็ไฟล่าสุดนะครับแพ้คะแนนทางด้านแลมโบ้จิ๋วนอสงวนพงษ์วันที่3 มกราคมพ.ศ. 2566 นะครับที่เวทีมวยรังสิตครับนี่คือฟอร์มหลังของน่านภูผาต้า 1,000% นะครับสำหรับมวยคู่ที่1ในวันนี้นะครับผมชอบไปที่ทางด้าน ภูผาต้า 1,000% นะครับมวยเข่าในครับเปิดเกม ล็อกตีเหนียวแน่นเตะขาต่อยหมัดยืนระยะมั่นคงหัวใจใหญ่กว่าตับนะครับวันนี้จัดไปอย่าให้เสียนะครับคู่ที่1ในวันนี้ผมออกไปที่ทางด้านภูผาต้า 1,000% นะครับให้ไป5ดาวจัดไปอย่าให้เสียนะครับไปดูคู่ที่2กันต่อครับ มาถึงคู่ที่2ในรายการนะครับเป็นการพบกันระหว่างทางด้านเอกอาวุธพักยก24หรือพันดักรัตนบุรีหรือวันดีทวีชัยหรือสสปกรณ์นะครับวันนี้เจอทางด้านวังพรมเดชสิงห์ใต้หรือหนุ่มชุมพรชเกตวีนานะครับชกกันในพิกัด118 ปอนด์นะครับเมื่อเช้านี้ทางด้านเอกอาวุธ พักยก24นะครับชั่งน้ำหนักได้ 119.3 นะครับลดไป 1.3 ส่วนทางด้านวังพรมเดชสิงห์ใต้นะครับชั่งน้ำหนักได้118 ปอนด์เท่าพิกัดพอดีนะครับนี่คือการชั่งน้ำหนักเมื่อเช้านี้ของทั้งคู่ที่เวทีมวยนานาชาติรังสิตนะครับสำหรับสไตล์การชกของน่านวังพรมเดชสิงห์ใต้หรือหนุ่มชุมพรชเกตวีนานะครับเป็นมวยฝีมือครบเครื่องนอกได้ในดีเข่าในเหนียวแน่นอาวุธหลากหลายครับนี่คือสไตล์การชกของน่านวังพรมเดชสิงห์ใต้นะครับนักชกจากชุมพรซ้อมที่ค่ายวอวังพรมนะครับส่วนสไตล์การชกของน่านเอกอาวุธพักยก24นะครับก็เป็นมวยฝีมือครับครบเครื่องนอกได้ในดีเข่าในเหนียวแน่นครับแล้วก็อาวุธหลากหลายแข็งแกร่งแข็งแรงครับอาวุธหนักอาวุธแรงครับนี่คือสไตล์การชกของน่านเอกอาวุธพักยก24นะครับส่วนฟอร์มหลังของน่านเอกอาวุธนะครับก็ไปชนะคะแนนทางด้านแมกนัมดาบรันสารคามเมื่อวันที่19 พฤศจิกายน 2565 ที่จังหวัดสุรินทร์แล้วก็มาชนะคะแนนทางด้านนิเชานุ้ยสี่มุมเมืองเมื่อวันที่ 22 ธันวาคม 2565 ที่เวทีมวยราชดำเนินครับนี่คือ2ฟอร์มหลังของด้านเอกอาวุธพักยก 24 นะครับเดี๋ยวเราไปดูฟอร์มหลังของน่านวังพรมเดชสิงห์ใต้หรือหนุ่มชุมพรชเกตวีนากันบ้างนะครับก็ ชนะคะแนนทางด้านฟายักษ์ลาวัยมวยไทยเมื่อวันที่ 27 ตุลาคม 2565 ที่ราชดำเนิน แพ้คะแนนเพชรอานัทบางกอกอะไหล่ยนต์เมื่อวันที่ 22 พฤศจิกายน 2565 ที่เวทีมวยรังสิต และก็ไฟล่าสุดนะครับแพ้นอกให้กับทางด้านบุเรงนอง มิกซอนภาคละนองในยกที่ 3 เมื่อวันที่ 27 ธันวาคม 2565 ที่เวทีมวยรังสิตนะครับนี่คือฟอร์มหลังของน่านวังพรมเดชสิงห์ใต้นะครับ สำหรับมวยคู่ที่ 2 ในวันนี้นะครับผมชอบไปที่ทางด้านวังพรมเดชสิงห์ใต้นะครับเป็นมวย ฝีมือครบเครื่องอาวุธหลากหลายนะครับแข็งแกร่งแข็งแรงครับนอกได้ในดีวันนี้ผมมองว่าวังพรมเดชสิงห์ใต้จะมาแจ้งเกิดได้สำเร็จนะครับคู่ที่ 2 ในวันนี้นะครับผมออกไปที่ทางด้านวังพรมเดชสิงห์ใต้นะครับจัดไปอย่าให้เสียนะครับไปดูคู่ที่ 3 ซึ่งเป็นคู่รองน้องคู่เอกกันต่อครับ มาถึงคู่ที่ 3 ซึ่งเป็นคู่รองน้องคู่เอกนะครับเป็นมวยรอบ 5 ดาวเงินล้านนะครับเป็นการพบกันระหว่างทางด้านเพชรชลธารไฟเตอร์มวยไทยหรือกอดิศักดิ์หรือออุดอุดรหรือบอยสงขลานะครับนักชกจากจังหวัดกระบี่ซ้อมที่ค่ายกอดิศักดิ์วันนี้เจอทางด้านประตักนินซินบีมวยไทยหรือเพชรอรุณซีต้ากบวัสดุพันธ์ภูเก็ตนะครับนักชกจากจังหวัดสุราษฎร์ธานีนะครับวันนี้ชกกันในพิกัด 122 ปอนด์นะครับเมื่อเช้านี้ทางด้านเพชรชลธารไฟเตอร์มวยไทยชั่งน้ำหนักได้ 123.5 ลดไป 1.5 ส่วนทางด้านประตักนินซินบีมวยไทยนะครับชั่งน้ำหนักได้ 121.8 ขาดไป 0.2 ครับนี่คือการชั่งน้ำหนักเมื่อเช้านี้ของทั้งคู่ที่เวทีมวยนานาชาติรังสิตนะครับสำหรับสไตล์การชกของด้านประตักนินซินบีมวยไทยนะครับเป็นมวยขวาฝีมือครบเครื่องนอกได้ในดีเตะขาเจาะยางต่อยหมัดแรงปั้มตีแข็งแกร่งแข็งแรงฟอร์มสดครับนี่คือสไตล์การชกของด้านประตักนินซินบีมวยไทยนะครับส่วนสไตล์การชกของด้านเพชรชลธารไฟเตอร์มวยไทยนะครับเป็นมวยขวาสูงยาวเข่าแหลมเปิดเกมชวนทะเลาะจับไล่จับตีไล่แขนเก่งมีเข่ายัดไส้แล้วก็เป็นมวยที่ เดินติดติดท้าชนไม่มีเกียร์ถอยหลังเคยชนะมา1ครั้งครับวันนี้เจอกันใหม่น่าจะ สูสีคู่ขี้ครับนี่คือสไตล์การชกของทางด้านเพชรชลธารไฟเตอร์มวยไทยนะครับสำหรับฟอร์มหลังของทางด้านเพชรชลธารไฟเตอร์มวยไทยนะครับก็แพ้คะแนนทางด้านเอกมงคลนอนุวัฒน์ยิมเมื่อวันที่ 22 พฤศจิกายน 2565 ที่เวทีมวยรังสิตแล้วก็ชนะคะแนนทางด้านปืนใหญ่พอหลักบุญเมื่อวันที่ 16 ธันวาคม 2565 ที่เวทีมวยรังสิตไฟล่าสุดก็ชนะน็อกทางด้านภูทอกสมงคลการช่างในยกที่ 5 เมื่อวันที่ 6 มกราคม 2566 ที่เวทีมวยรังสิตครับนี่คือฟอร์มหลังของด้านเพชรชลธารไฟเตอร์มวยไทยนะครับส่วนฟอร์มหลังของด้านปตักนินซินบีมวยไทยนะครับ3ฟอร์มหลังนี้ชนะน็อกรวดเลยนะครับสดจากขั้วสดจากเต้าครับเอาชนะน็อกทางด้านเสือร้าย สิทธิ์เจริญทรัพย์ในยกที่3เมื่อที่ 28 ตุลาคม 2565 ที่รังสิตชนะน็อกอัธชัยไซมูลสนุกเกอร์ครับในยกที่ 3 เมื่อที่ 2 ธันวาคม 2565 ที่เวทีมวยรังสิตไฟล่าสุดก็ไปชนะน็อกทางด้านเพชรสวนจันทร์สชัยเจริญในยกที่ 3 เมื่อที่ 3 มกราคม 2566 ที่เวทีมวยรังสิตครับนี่คือฟอร์มหลังของด้านปะตักนินซินบีมวยไทยนะครับสำหรับมวยคู่ที่ 3 นะครับซึ่งเป็นมวยรอบ 5 ดาวเงินล้านนะครับผมออกไปที่ทางด้านเพชรชลธารไฟเตอร์มวยไทยนะครับวันนี้ได้ลอยได้ยาวได้ใหญ่เป็นมวยขวาครับเข่าแหลมแทงเจ็บชวนทะเลาะไล่แขนยัดไส้ครับวันนี้มีครบเครื่องให้เลือกสรรเคยชนะมาวันนี้น่าจะย้ำแค้นไปอีกหนึ่งคำลบนะครับคู่ที่ 3 ในวันนี้ผมออกไปที่ทางด้านเพชรชลธารไฟเตอร์มวยไทยนะครับให้ไป 5 ดาวจัดไปให้เสียนะครับไปดูคู่ที่ 4 ซึ่งเป็นคู่เอกกันต่อครับ มาถึงคู่ที่ 4 ในรายการซึ่งเป็นคู่เอกในวันนี้นะครับก็ยังเป็นมวยรอบ 5 ดาวเงินล้านนะครับเป็นการพบกันระหว่างทางด้านชัดชัยดาบรันสารคามหรือฟ้าประธานดาบรันสารคามนะครับนักชกจากจังหวัดขอนแก่นวันนี้เจอกับทางด้านเข็มเพชรวอภัยอนันต์หรือพุ่มพันม่วงนักชกจากจังหวัดสุรินทร์ซ้อมที่ค่ายทหารมิสกวันนะครับชกกันในพิกัด 122 ปอนด์เมื่อเช้านี้ทางด้านชัดชัยดาบรันสารคามชั่งน้ำหนักได้ 122.3 ลดไป 0.3 ส่วนทางด้านเข็มเพชรวอภัยอนันต์นะครับชั่งน้ำหนักได้ 121.8 ขาดไป 0.2 ครับนี่คือการชั่งน้ำหนักเมื่อเช้านี้ของทั้งคู่ที่เวทีมวยนานาชาติรังสิตนะครับ สำหรับสไตล์การชกของด้านเข็มเพชรวอภัยอนันต์นะครับเป็นมวยสูงยาวขวางหน้าดันแทงเข่าในเหนียวแน่นปั้มตีดีฝีมือดีครับนี่คือสไตล์การชกของทางด้านเข็มเพชรวอภัยอนันต์นะครับส่วนสไตล์การชกของด้านชัดชัยดาบรันสารคามนะครับเป็นมวยซ้ายสูงยาวเข่าดีค้ำแทงเตะต่อยแรงแล้วก็เข่าในขยันซอยขยันตีครับวันนี้แข็งแกร่งแข็งแรงดุดันครับนี่คือสไตล์การชกของด้านชัดชัยดาบรันสารคามนะครับสำหรับฟอร์มหลังของด้านชัดชัยดาบรันสารคามนะครับก็3ฟอร์มหลังแพ้น็อกให้กับทางด้านเพชรศิลาวออุรชาในยกที่ 4 เมื่อวันที่ 12 กรกฎาคม 2565 ที่เวทีมวยรังสิตแพ้น็อกให้กับสู้ศึกทีซีมวยไทยในยกที่ 3 เมื่อวันที่ 4 พฤศจิกายน 2565 ที่เวทีมวยรังสิตแล้วก็ไฟล่าสุดนะครับชนะคะแนนชลวันหยกขาวแสนชัยมวยไทยยิมเมื่อวันที่ 22 ธันวาคม 2565 ที่เวทีมวยราชดำเนินนะครับนี่คือฟอร์มหลังของทางด้านชัดชัยดาบรันสารคามนะครับส่วนฟอร์มหลังของด้านเข็มเพชรวอภัยอนันต์นะครับก็แพ้คะแนนด้านหยกมรกตวอสังประภัยเมื่อวันที่ 17 กันยายน 2565 ที่จังหวัดกาฬสินธุ์แพ้คะแนนเพชรน้ำหนึ่งต่อสุรัตน์เมื่อวันที่ 11 พฤศจิกายน 2565 ที่เวทีมวยรังสิตไฟล่าสุดชนะคะแนนทางด้านสถานฟ้าทรงเดชรถบ้านเมื่อวันที่ 30 ธันวาคม 2560 ที่เวที 2565 นะครับ โทษทีที่เวทีมวยรังสิตครับนี่คือฟอร์มหลังของนั่นเข็มเพชรวอภัยอนันต์นะครับสำหรับมวยคู่ที่ 4 ซึ่งเป็นคู่เอกในวันนี้นะครับผมชอบไปที่ทางด้านชัดชัยดาบรันสารคามนะครับวันนี้ได้ใหญ่ได้ลอยนะครับแข็งแกร่งแข็งแรงครับมวยซ้ายสูงยาวค้ำแทงชัดเจนเตะต่อยซ้ายแรงขวางหน้าดันแทงเสียบครับวันนี้ผมมองว่าได้ความแข็งแกร่งแข็งแรงความขยันน่าจะเอาชัยชนะไปได้นะครับคู่ที่ 4 ในวันนี้นะครับผมออกไปที่ทางด้านชัดชัยดาบรันสารคามนะครับให้ไปอีก5 ดาวครับจัดไปอย่าให้เสียของท่านโชคดีมีชัยเฮงเฮงรวยรวยนะครับสวัสดีครับ